สำหรับสาวไอซ์อภิษฎา
สาวไอซ์ที่มีกระแสดราม่า
ใช่ต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยโดนกระแสเยอะเลยเนาะช่วงแบบอาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมาโดนกระแสมีไอจีปริศนา
ค่ะ อืม
บุกเข้ามาเหมือนแฉว่าแบบเฮ้ยเนี่ยฉันเป็นภรรยาอีกคนของแฟนหนุ่มนะ
ทำนองว่ามีสามีเดียวกัน
ซึ่งสาวไอซ์เนี่ยก็แบบไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวอะไรใดๆเลยนะ
ค่ะโอ้นิ่งเลยไม่มีการแถลงการใดๆ
แต่เรื่องราวนี้อยู่ดีมันก็หายไปเลย
เงียบกริบเลย
เงียบกริบและไอจีปริศนาก็หายไปแล้วเหมือนแบบเคลียร์ได้แบบนิ่งมากเอาอยู่
โอ้โห นั่นน่ะสิ เอาอยู
นิ่งอะไรนะคะ
่ นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว
โอ้โหเรียกว่าที่ของดิฉันท่องมาเพื่อการนี้เลย
เนี่ย ใช่ค่ะ
โอ้โหเรียกว่าแบบจัดการได้ดีมาก
จัดการได้ดีมาก
ทีนี้มาโฟกัสเรื่องของท้องนิดนึงอย่างที่บอกว่าเนี่ยเข้าเดือน4แล้วนะแต่ว่าท้องของสาวไอซ์เนี่ยคือยังดูหุ่นดีอยู่เลย
อ่า อืม ใช่แต่คือสำหรับเธอเนี่ยเธอซึ่งเป็นคนผอมเนอะเธอจะรู้ตัวว่าเริ่มมีละเริ่มมาละ
จนหลายคนแบบ เริ่มแบบเฮ้ยน้องเริ่มโตขึ้นแล้วนะเดี๋ยวจะมีรูปภาพที่เห็นชัดเลยนะว่าท้องเธอเนี่ยโตขึ้นแต่ว่าคือมันดูไม่พลุยเลยอะมันดูเหมือนแบบคนแค่อาจจะเจ้าเนื้อมากขึ้น
ใช่ ค่ะ คืออารมณ์เหมือนฉันกินข้าวเข้าไปก็ประมาณนี้แล้วอะ
ใช่คือเราเนี่ยท้องโดยที่เราไม่มีลูก <laughs> แต่สาวไอซ์เนี่ยท้องจริงๆอันนี้รูปนี้
ใช่ ท้องจริงๆในรูปนี้เลย
เดี๋ยวมันจะมีแบบลงมาข้างล่างนะคุณผู้ชมคือแบบจะดูเจ้าเนื้อมากขึ้นแต่ว่าหุ่นยังดีอยู่อะดูแบบ
อืม ก็ยังดีอยู่
ว่ายังมีลายแบบการออกกำลังกายอะไรอย่างนี้อยู่นะทีนี้ค่ะสาวไอซ์เนี่ยเรียกว่ามาโชว์หุ่นในชุดออกกำลังกายชุดนี้เนี่ยแหละพร้อมเขียนแคปชั่นบอกว่าเดินแบบเบาๆสุดๆ3เดือนแรกเนี่ยไม่อยากขยับเยอะเพราะว่ากลัวไปหมดหลังจากนั้นค่ะก็ยังไม่อยากขยับเพราะว่าขี้เกียจล้วนๆคุณแม่เนี่ยก็อย่าลืมออกกำลังกายเบาๆกันนะคะ
เป็นทำนองว่าชักชวนเหล่าคุณแม่ให้มาออกกำลังกายกันบ้าง
ใช่คือเข้าใจว่าแบบเฮ้ยอาจจะแบบปวดหลังปวดอะไรอย่างงี้ไม่อยากจะขยับตัวหรือว่ากลัวน้องเป็นอะไรไป
อืม ค่ะ แน่นอน
แต่ว่าการออกกำลังกายคุณผู้ชมได้ขยับอะไรเงี้ยน้องก็เหมือนรับรู้ว่าเฮ้ยได้แบบออกกำลังกายกับคุณแม่
ใช แล้วอีกอย่างหนึ่งนะการออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยทำให้คลอดบุตรง่ายด้วย
่ ใช่เรียกว่ามีแต่เรื่องดีๆนะแต่ก็ต้องออกกำลังกายอย่างเบาๆระมัดระวังแต่ว่าเรื่องของการออกกำลังกายก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ